สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวิษณุธัญญอนันต์นะครับ วันนี้ก็เก็บข่าวคราวจากสันตะปาปาฟรานซิส และจากนครรัฐวาติกันอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพระศาสนจักรท้องถิ่นใน ภูมิภาคเอเชียและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากของประเทศไทยเรา ผมก็ยินดีที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นคุยแบบสบายๆ เนื้อหาสาระอะไรต่างๆเพื่อที่จะได้อัปเดต เรื่องราวต่างๆสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะเรียนก็คือต้องขอคำภาวนาสำหรับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขสูงสุดของพระจักรคาทอลิกที่เราคงทราบกันแล้วนะครับว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนั้น พระองค์ก็เรียกว่าเข้าโรงพยาบาล จิเมลลี่ที่โรมนะครับเพราะว่าเป็น พวกมีอาการที่ผนังลำไส้ใหญ่ อักเสบแล้วก็ได้การผ่าตัดนั้น สมบูรณ์เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่พระองค์ได้พักฟื้นแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเอง พระสันตะปาปาพระองค์พระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา แล้วก็มีพันธกิจที่จะต้องทำงานอยู่ทุกวัน ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับสำหรับผู้ที่ อาวุโสและสูงวัยขนาดนี้นะครับ และพระองค์ก็เตรียมที่จะเดินทางอีกแล้ว นะครับเพราะว่าพระองค์จะ เสด็จในเดือนกันยายนไปที่ประเทศฮังการีไปที่บูดาเปสต์ต้นเดือนกันยายน เพื่อที่จะไป นมัสการศีลมหาสนิทระดับนานาชาติ และหลังจากนั้นพระองค์จะใช้เวลาไปเยือนประเทศสโลวาเกีย ที่ไม่ห่างไกลไปโดยทางรถยนต์ขณะเดียวกันก็เกิด เรียกว่าโรคระบาดภัยพิบัติที่กำลังคุกคามเราอยู่แต่ว่า ในประเทศทางยุโรปที่อิตาลีนั้นแลดูจะย่ำแย่แต่ก็สภาพกลายเป็นดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ประมาทไม่ได้ ซึ่งต่างจากบ้านเราในเมืองไทย และในเดือนเดือนนี้เองเดือนกรกฎาคม วันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันอาทิตย์กรกฎาคมนะครับ
Cari nonni e care nonne,
พระสันตะปาประกาศให้เป็น วันที่ระลึก ถึงปู่ย่า
io sono con te tutti i giorni.
ตายาย และ
È la promessa che il Signore ha fatto
ผู้สูง วัย ระดับสากล
ai discepoli prima di ascendere al cielo
ครั้งที่หนึ่ง ในวัน ที่
e che oggi
ยี่สิบห้ากรกฎาคม
ripete anche a te,
และเมื่อเป็นเช่นนี้พระองค์ก็จะโปรด
caro nonno, cara nonna, a te.
พระคุณการุณอย่างบริบูรณ์ ให้กับ หลายคนทีเดียวนะครับ หมายถึงว่าทั้งผู้ที่ไปเยี่ยม
Vorrei rivolgerti in occasione di questa prima giornata mondiale dei nonni e degli anziani.
คน อาวุโสคนเฒ่าคนแก่ คุณปู่ คุณยาย คุณตาคุณยาย คุณย่าอะไรทั้งหลายทั้งปวง
Tutta la Chiesa ti è vicina,
ใครก็ตามโดยเฉพาะบุคคลที่ถูกทอดทิ้งผู้
diciamo meglio, ci è vicina, si preoccupa di te,
อาวุโสผู้สูง วัย
ti vuole bene
ก็ขอสวด
e non vuole lasciarti solo.
ง่ายๆสวดจุดประสงค์พระสันตะปา ปา
So bene che questo messaggio ti raggiunge in un tempo difficile.
แม้ผ่านทางสื่อ ทาง
La pandemia è stata una tempesta inaspettata e furiosa,
โทรทัศน์ ทางสื่อออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงก็สามารถรับ พระคุณการุณ
una dura prova che si è abbattuta sulla vita di ciascuno,
ได้นะครับ วันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า
ma che a noi anziani ha riservato
กรกฎาคม ของเดือนนี้นะครับซึ่งเป็นวันระลึกถึง
un trattamento speciale, un trattamento più duro.
ปู่ย่าตายายผู้สูงอายุทั้งหลายทั้งปวงซึ่ง
Moltissimi di noi si sono ammalati,
เราก็อยากจะนำสาร
tanti
ของพระสันตะปานั้นพูดถึงความสัมพันธ์
sono andati o hanno visto spegnersi
ระหว่าง ชนรุ่น เก่ากับชนรุ่นใหม่จะ
la vita di quei propri sposi o delle proprie care.
ถ่ายทอด ความเชื่อกันอย่างไร
Troppi sono stati costretti alla solitudine
ด้วยเหตุนี้แหละเป็นยุคที่เราจะต้องฟื้นฟู
per un tempo lunghissimo,
ศาสนาจักรในรูปแบบ
isolati.
ที่เรากำลังทำกันอยู่เพราะว่า
Il Signore conosce ognuna delle nostre sofferenze
โดยเฉพาะเราเป็นคนภาคพื้น ตะวันออกเนี่ย
in questo tempo.
เราจะมีความ
Egli è accanto a quanti vivono l'esperienza dolorosa
เข้าใจ ยังลึกซึ้งอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว
di essere messi da parte.
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
La nostra solitudine,
ความสัมพันธ์ กับบรรพบุรุษของเรา
resa più dura dalla pandemia,
กับปู่ย่าตา ยายทั้งหลายทั้งปวง
non gli è indifferente.
และความเชื่อของเราความ
Una tradizione narra che anche San Gioacchino, il nonno di Gesù,
ศรัทธาของเราจะเกิดขึ้นได้ ก็แบบนี้แหละครับบรรดาที่เป็น
fu allontanato dalla sua comunità
ผู้ที่เป็นปู่ย่าตายายจะ ต้องสอนถ่ายทอด
perché non aveva figli.
ให้กับลูกหลาน
La sua vita, come quella della sua sposa Anna,
และเรา ก็เข้าใจ กันอยู่นะครับว่าในสังคมปัจจุบันนั้น
era considerata inutile.
เวลาคนที่ มีลูกมักจะไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงลูกก็ต้องไปฝากไว้
Un Signore gli mandò un angelo per consolarlo. Mentre egli rattristato premeva fuori dalle porte della città,
กับปู่ย่าตายาย แล้วก็หรือว่าคนเฒ่าคน แก่
gli apparve un inviato del Signore per dirgli:
และนี่จะเป็นสะพาน ที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและจุด
Gioacchino, Gioacchino, il Signore ha esaudito la tua insistente preghiera.
สำคัญสุดนั้น ก็คือ ความเรียกว่า
Giotto, in un suo famoso affresco,
การถ่ายทอด ความเชื่อแล้วก็ถ่ายทอด
sembra collocare la scena di notte,
เกี่ยวกับเรื่องความศรัทธาต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็ก
una di quelle tante nottate insonni popolate di ricordi,
ด้วยเหตุนี้บางคนพระสันตะปาเน้นอยู่จุดหนึ่ง
preoccupazioni,
ที่ สำคัญมากเลย
desideri alle quali molti di noi
นะครับวันที่เราเลือกถึง
siamo abituati.
บรร เรียกว่าคนอาวุโสหรือผู้ สูงวัยเนี่ย
Ma anche quando tutto sembra buio,
ก็คือขอให้ บรรดาผู้สูงวัยนั้น
come in questi mesi di pandemia,
คิดอยู่สอง สามประการนะครับ
il Signore continua a inviare angeli a consolare
ประการ แรก ที่ผมจำได้ แม่นๆนั่นก็คือ
la nostra solitudine
อย่าเสียกำลังใจนะครับผู้ที่
e a ripeterci: io sono con te tutti i giorni, lo dice a te, lo dice a me, a tutti.
มีอายุ สูงขึ้น และโดยเฉพาะในประเทศไทยของเรา
E questo è il senso di questa giornata che ho voluto si celebrasse
ก็ เป็น การประกาศอย่างเป็นทางการแล้วช่วงนี้
per la prima volta proprio quest'anno
เราเข้าสู่ยุค ข อง
Dopo un lungo isolamento e una ripresa della vita sociale
ผู้ สูงวัย ด้วยเหตุนี้ถ้าประเทศไม่ได้เตรียมอย่าง
ancora lenta,
ดี
che ogni nonno, ogni anziano,
ก็จะเป็นความลำบากเหมือนกันในอนาคต
ogni nonna, ogni anziana, specialmente chi tra di noi è più solo,
ก็เพราะว่าการดูแลผู้ สูงวัยนั้น จะต้อง มีการรัก
riceva la visita di un angelo.
ดูแล ท่าน อย่างดีในหลายรูปแบบ แม้กระทั่ง อาคารก่อสร้างแม้กระทั่งเรื่องการพยาบาล
Alcune volte essi avranno il volto dei nostri nipoti,
แม้กระทั่งเรื่องจิตวิทยา
altre dei familiari, degli amici di sempre o di quelli che abbiamo conosciuto proprio in questo momento difficile.
แม้กระทั่ง ที่จะพูดอย่างไร ที่จะสื่อสาร ให้ท่านมีกำลัง ใจได้ ในขณะเดียวกัน
In questo periodo abbiamo imparato a comprendere
บุคคลที่สูงวัยก็ มักจะเสียกำลังใจ มักจะถอดใจ
quanto siano importanti per ognuno di noi
และด้วยเหตุนี้แหละ พระสันตะปาจึงอยากจะพูด
gli abbracci e le visite
ให้ฟังว่าพระองค์ก็เป็นผู้ สูงวัยนะครับ
e come mi rattrista il fatto
พระองค์นั้นก็แปดสิบสี่
che in alcuni luoghi
ทว่าก็ ยังทำงานยังรู้สึกว่าต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง
questi non siano ancora possibili.
เพราะพระเจ้านั้น
Il Signore però ci invia i suoi messaggeri
ยังเรียก ผู้สูงวัย
anche attraverso la parola di Dio,
นั้น ต้องทำพันธกิจ อยู่
che Egli mai fa mancare alla nostra vita.
ไม่มีใครที่จะ แก่เกินไป และ
Leggiamo ogni giorno una pagina del Vangelo, preghiamo con i salmi,
บุคคลที่พระเจ้า ส่งมานั้นให้เราพบก็คือทูตสวรรค์ของพระเจ้าเอง
leggiamo i profeti, rimarremo commossi
ฉะนั้นเราต้องจำ
della fedeltà del Signore.
ใบหน้า ของทูตสวรรค์ให้ได้และทูตสวรรค์นี้คือใครครับ
La Scrittura ci aiuterà anche a comprendere
ก็บุคคลใกล้ชิดในครอบครัวนั่นเอง
quello che il Signore chiede alla nostra vita oggi.
ก็คือ ลูกหลานเหลนทั้งหลายทั้งปวง
Egli infatti manda gli operai nella sua vigna ad ogni ora del giorno,
บุคคลเหล่านี้ แหละ ก็คือ ทูตสวรรค์ของพระเจ้า ที่มาอยู่ท่ามกลางเรา
in ogni stagione della vita.
อยู่ท่ามกลางผู้สูงวัยทั้งหลายทั้ง ปวงฉะนั้น
Io stesso posso testimoniare
ท่านอย่าเพิ่ง หมดกำลังใจว่าถูกทอดทิ้งต่างๆ
di aver ricevuto la chiamata a diventare vescovo di Roma quando avevo raggiunto,
นั่นก็จะ เป็นเป็นสอง สองแง่นะครับว่าคือในฝ่ายของผู้
per così dire,
สูงวัย
l'età della pensione
ก็อย่าเพิ่ง ถอดกำลังใจ
e già immaginavo di non poter più fare molto di nuovo.
ในฝ่าย หนึ่งก็คือฝ่าย คนรุ่นใหม่
Il Signore è sempre vicino a noi, sempre.
โดยเฉพาะ พวก Gen X Gen Y เนี่ยเขาก็จะต้อง
Con nove inviti, con nove parole,
ไตร่ตรองถึงความคิดบรรพบุรุษ ต้องแสดงความกตัญญูอย่างไร
con la sua consolazione, sempre vicino a noi.
คนรุ่นเก่าก็จะต้องรู้วิธีการ
Voi sapete,
สื่อสารกับคนรุ่นใหม่
il Signore Eterno
อย่างไร ฉะนั้น
non va mai in pensione, mai.
เราต้องพยายามเชื่อมช่องว่างนั้นให้ เข้าหากัน
Nel Vangelo di Matteo,
ให้จงได้ อันนี้เป็นสิ่งที่พระสันตะปาอยากจะ
Gesù dice agli Apostoli:
บอก
andate dunque, fate discepoli tutti i popoli,
บางคนนะครับมีความคิดว่า
battezzandoli nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo,
ตอนนี้อายุ ปา เข้าไปตั้ง เจ็ดสิบแล้ว แก่แล้วไม่
insegnando loro a osservare tutto ciò che vi ho comandato.
อยากทำอะไรแล้ว ก็เลยวางทุกอย่าง อย่าลืมนะครับ
Queste parole sono rivolte anche a noi oggi
พระ สันตะปานั้นพระองค์ ได้เตือนเรื่องนี้ไม่มีใครแก่เกินไป
e ci aiutano a comprendere meglio che la nostra vocazione
ที่จะทำพันธกิจทั้งหลายทั้ง ปวงถ้าพระเจ้ามอบให้
è quella di custodire le radici.
ดูตัวอย่างอับราฮัมนะครับ ท่านมีความร่ำรวยมั่งคั่ง อยู่ที่เมืองอูร์ ที่ประเทศอิรักนั่นแหละ อยู่ใกล้ๆลุ่มแม่น้ำไทกริสแม่น้ำยูเฟรติสที่ดินแดนเมโสโปเตเมีย ท่านมั่งคั่งสมบูรณ์จะตายไป แต่ทำไมว่าวันหนึ่งเมื่อท่านได้รับนิมิต ว่าพระเจ้าเรียกให้ท่าน ต้องทิ้งบ้านช่อง ทิ้งบ้านเรือนทิ้งทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเดินทางไปสู่แผ่นดินใหม่ก็ไม่ทราบว่าที่ไหนอีก แต่ด้วยความที่เชื่อ ด้วยความที่สัมผัส กับพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง ฉะนั้นท่านจึงเริ่มออกเดินทางเมื่ออายุเจ็ดสิบ ห้า และพระเจ้าก็ รับปากว่าจะให้มีลูกมีหลานมากมายทีเดียว นางซารายเดิมทีท่านชื่ออับรัมนะครับ แล้วก็ตอนหลังมาเปลี่ยนชื่อเป็นอับราฮัม คำว่าอับรัมนั้นแปลว่าเหมือนกับผู้ที่ได้รับการยกย่อง ยกย่องผู้ที่ได้รับการยกย่องมีลูกหลาน แล้วก็ซาราย ก็ เหมือนกับคู่ครองนั้นแก่แล้ว ต่างกันประมาณสิบปี ก็ไม่มีลูกแน่นอน ดังนั้นเมื่อตอนหลังพระเจ้าให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีลูกจึงเปลี่ยนชื่อเป็นอับราฮัมว่าเป็น บิดาแห่งชนชาตินานาทั้งปวง อันนี้เป็นจุดที่เราต้องมาไตร่ตรอง
Fratelli,
ต้องคิดก็เพราะว่า
la sua vicenda
พระเจ้า จะเรียกใครก็ได้
mostra come sia possibile, pur nella solitudine del proprio deserto,
ฉะนั้น ไม่มีใครที่จะบอ กว่าตัวเองนั้นแก่ ตัวเองนั้นหมดไฟ แล้ว
intercedere per i poveri di tutto il mondo
ถ้า พระเจ้าต้องการ
e diventare davvero
ฉะนั้นเราก็มีบทบาท
un fratello o una sorella universale.
ในชีวิตที่ เราเป็น เป็น ข่าวสารที่สาปานั้น อยากจะบอกกับ ปู่ย่าตายายทั้งหลายทั้งปวง
Chiedo al Signore che anche grazie al suo esempio
ให้ได้ รับรู้ ว่า เราทุกคนนั้นมีคุณค่า
ciascuno di noi allarghi il suo cuore e lo renda sensibile
เรายังมีแรงที่จะต้อง
alle sofferenze degli ultimi
ทำพันธกิจ อะไรก็ได้
e capace di intercedere per loro.
ที่จะต้องทำสืบสานต่อๆกันไป
Che ciascuno di noi
อันนี้ก็เป็นข่าวคราวที่พระสาปานั้น
impari a ripetere a tutti, in particolare ai più giovani,
อยากจะ เริ่มต้น ว่าให้
quelle parole di consolazione che oggi abbiamo sentito rivolte a noi.
คิดถึง บรรพบุรุษ คิดถึงผู้สูงวัย
Io sono con te tutti i giorni.
แล้วเราก็ต้อง เริ่มคิดและตอนนี้ว่า รากเหง้าวงตระกูลของเรานั้น
Avanti e coraggio. Che il Signore vi benedica.
มาจากไหนที่ใดนะครับ และเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ก็เลยทำให้ คิดถึงว่า พระสาปานั้นก็ได้เอ่ยถึงนะครับว่าพระองค์นั้นตอนเสด็จเยือนประเทศไทยนั้นก็ตอนนั้นแปดสิบสาม ขณะที่ สมเด็จพระสังฆราช พระสังฆราช ในแห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ที่ยี่สิบนะครับ แห่งวัดราชบพิตรสถิตศรีมารามเนี่ย พระองค์นั้นพระชนมายุช่วงนั้นเก้าสิบสามตอนนี้เก้าสิบสี่ ฉะนั้นห่างกันสิบปีฉะนั้นทั้งสองพระองค์นั้นก็ยังเป็นสัญลักษณ์ แห่งความเป็นผู้สูงวัยที่เป็นผู้นำศาสนาอันโดดเด่น และเมื่อเดือน ที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นวันคล้ายวันประสูติ ของ สมเด็จพระสังฆราช องค์พระองค์ที่ยี่สิบเนี่ยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์หรือท่านเจ้าคุณชินที่เป็น เลขานุการในพระองค์สมเด็จพระสังฆราชแห่งวัดราชบพิตร กับบรรดาศิษยานุศิษย์เนี่ย โดยเฉพาะโดยการนำของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ปรีดี พิชภูมิวิถี คณบดีของคณะศิลปศาสตร์นะครับมหาลัยมหิดล ก็เป็นศิษย์พูด พูดกันแล้วว่าเป็นศิษย์ของวัด ราชบพิตร ด้วยความคิดริเริ่ม ของ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เนี่ยหรือท่านเจ้าคุณชิน ท่านร่วมกับบรรดาศิษยานุศิษย์ผู้ทรงความรู้ก็คิดว่าน่าจะ ทำสิ่งใดก็ตามให้เป็นสัญลักษณ์ สักนิดหนึ่ง ด้วยเหตุนี้จึง ร่วมใจร่วมจิตร่วมใจกันที่จะ ทำหนังสือจดหมายเหตุ ความสัมพันธ์ระหว่าง พุทธศาสนาและคริสตศาสนาเป็นลักษณะจดหมายเหตุ เป็นเรื่องที่สร้างสรรค์อันงดงามรวบรวมประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ครั้งสมัยพระนครศรีอยุธยา เรื่อยมาจนกระทั่งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส เสด็จเยือนราชอาณาจักรไทย ในปีคศสองพันสิบเก้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อเดือนพฤศจิกายน และนี่แหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางศาสนาเป็นแบบอย่าง ที่จะต้องทำสิ่งนี้นะครับ และได้รวบรวมออกหนังสือจดหมายเหตุอันทรงคุณค่า ถ้าเราได้สัมผัสเราได้รู้ ว่าผู้นำของศาสนาแม้ว่า จะสูงอายุจะเป็น เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นเสาหลักให้กับชนรุ่นหลังอย่างดีและด้วยเหตุนี้ ผมจึงนำ นำมาเป็นตัวอย่างนะครับอย่าง หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือจดหมายเหตุ ที่เป็น ที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการในพระองค์สมเด็จพระสังฆราชได้ริเริ่มกับศิษยานุศิษย์วัดราชบพิตร ได้ได้ออกหนังสือเล่มนี้ออกมาเนี่ยเป็น ภาพที่งดงามประวัติศาสตร์ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับและที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยอยากจะเรียนให้ทราบว่า อยากจะเรียนให้ทราบว่าที่สำคัญที่สุดนั้น ก็คือเป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวกับ ความดีงามต่างๆเป็นเรื่องราวที่คนรุ่นหลังต้องเรียนรู้เป็นการถ่ายทอดอย่างที่งดงามและชื่อหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นชื่อที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า สมเด็จพระสังฆราชนั้น มีดำริที่ตั้งขึ้นเอง ก็คือชื่อว่า ราชบพิตรมิตรธรรม หรือ Friendship Beyond Time Friendship Beyond Time ก็คือมิตรภาพอันไม่มีสิ้นสุดตลอดกาลอันนี้เป็นสิ่งที่งดงามมากทีเดียวนะครับแล้วก็อยากจะ นำเสนอว่าเป็นสิ่งที่สุดจะประเสริฐจริงๆเป็นความคิดนี่พูดถึงว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในผู้นำศาสนานั้นแม้พระชนมายุนั้นจะสูงมากทีเดียวแต่ขณะเดียวกันก็ได้ ได้มีความคิดริเริ่มอย่างดีทีเดียวนะครับแล้วก็ศิลปินผู้ที่วาดรูปนั้นก็เป็นศิษยานุศิษย์ ของวัดราชบพิตรเหมือนกันที่ได้วาดรูปหน้าปกเนี่ยนะครับเป็นอาจารย์ชื่ออาจารย์สุวิทย์นะครับเป็นศิลปินที่วาด อันอันนี้ขึ้นมาแล้วก็อยากจะอวดให้ดูอีกนิดนึงนะครับว่าวาติกันเองเนี่ยก็ได้ออกเนี่ยนะครับเป็นศิลปินที่ได้วาดรูปนี้ขึ้นมา เพื่อสำหรับงานนี้โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็วาติกันเองก็ให้เกียรติวาติกันออกสแตมป์อันคุณค่ามากเลยนะครับเป็นสแตมป์การเยือนของ พระสันตะปาปาฟรานซิส แล้วก็ได้พบปะกับสมเด็จพระสังฆราชอันนี้เป็นสิ่งที่งดงามมากนะครับก็เลยเพียงแต่นำมาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นแบบอย่างของ เราจะบอกเลยว่า ผู้สูงวัยนั้นจะไม่สามารถทำอะไรก็ไม่ใช่ยิ่ง เป็นผู้ทรงอัจฉริยะ ที่จะเป็นแบบอย่างให้กับสังคมและนี่จะเป็นแบบอย่างให้กับชาวโลกทั้งหลายทั้งปวงด้วย ที่ ที่เราจะคิดถึงวันผู้สูงวัยและขณะเดียวกันคณะ ของวัดราชบพิตร ก็มี พระมหาสิริชัยที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสร่วมกับคณาจารย์ ก็ได้ ไปเยี่ยมสมณทูตพรชังอินนำด้วยนะครับเพื่อที่จะนำมอบหนังสือเล่มนี้แล้วก็อีกมากมายทีเดียวที่เป็นพระราชสมณดำริ เป็น เรื่องราวดีๆที่จะมอบให้สันตะปาปาเราจะเห็นว่า แม้สันตะปาปาพระชนมายุ เก้าสิบ เก้าสิบ แปดสิบสี่แล้วสมเด็จพระสังฆราชเก้าสิบสี่พรรษาแต่ทั้งสองพระองค์นั้น ก็ยังมีพระพลานามัยที่สานต่อสิ่งที่ดีงามให้กับชาวเรานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ